ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง เตรียมรถให้พร้อมขับขี่ช่วงฤดูฝน ลดเสี่ยงอุบัติเหตุ การเตรียมสภาพรถให้พร้อมในการใช้งานช่วงฤดูฝน จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง หนึ่ง ใบปัดน้ำฝน เนื้อยางไม่แห้งกรอบ กวาดน้ำได้สะอาด และไม่มีรอยขุ่นมัว สอง กระปุกน้ำฉีดกระจก ไม่มีรอยรั่วซึม หัวฉีดน้ำไม่อุดตันและเติมน้ำไม่ให้พร่อง สาม ระบบเบรกหยุดรถได้ในระยะที่ปลอดภัยขณะเหยียบเบรก ไม่มีเสียงดัง และรถไม่มีอาการปัด สี่ สัญญาณไฟ แสงไฟส่องสว่างทุกดวง โคมแก้วครอบสัญญาณไฟสะอาด และไม่มีรอยขุ่นมัว ห้า ยางรถยนต์ ดอกยางละเอียด ร่องยางลึกและเติมลมยางให้มากกว่าปกติ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจาก นายทรงพลใจกลิ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด